หงส์แดงลิเวอร์พูลแถลงปล่อย4นักเตะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย หงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศอย่างเป็นทางการยืนยันโรแบร์โต เฟอร์มิโน นาบีเกอิตา เจมิลาเนอร์ และอเล็กออกเลดแชมเบอร์เลนจะโบกมือลาถิ่นแอนฟิลด์ช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนแล้ว เป็นที่เข้าใจว่าทั้ง 4 คนกำลังจะหมดสัญญากับหงส์แดงหลังจบฤดูกาลนี้ และไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ทำให้ต้องเตรียมแยกทางจากกัน โดยทั้ง 4 คนมีส่วนสำคัญในการช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ และแชมป์สโมสรโลกในปี 2019 รวมไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อฤดูกาล 2019-20 อีกด้วยส่วนฤดูกาลที่ผ่านมาก็ได้แชมป์ FA คัพกับคาราบาวคัพ สำหรับทั้ง 4 คนน่าจะมีโอกาสได้โบกมืออำลาแฟนบอลอย่างเป็นทางการในเกมที่ลิเวอร์พูลจะเปิดสนามแอนฟิลด์พบแอสตันวิลลาวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคมนี้ ซึ่งเป็นเกมเหย้านัดสุดท้ายในลีกของหงส์แดงในฤดูกาลนี้